พี่สาว
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ขนลุกว่า
ความหล่อเมื่อกี้น้ำตาไหลย้อนกลับเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการหนังหน้ารถ
พบกับรายการหนังหน้ารถกับพลาเรซี่
พี่เม็ดทรายค่ะ ชื่อใหม่ชื่อใหม่ให้ดูเก๋
ห่างหายไปนานมากพอสอ้เพราะว่าต้องบอกว่าพวกเราสองคนคือยุ่งมากคือยุ่งที่สุดคือแบบแทบไม่มีเวลาหายใจ
โอ ใช่
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เรียก
ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน
เรียกได้ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเหนี่ยวรั้งให้เรากลับมาพบกันก็คืออะไรคะผู้ชายไม่พ้นไม่พ้นเรื่องผู้ชายเพราะว่าอะไร
อืม ใช่เดี๋ยว วันนี้เป็นไรคะ เป็นวันยิ่งใหญ่
เป็นวงในตำนานเป็นชั้นสูงเขาเรียกว่าเป็นแบบเทพเจ้าแห่งการเคป๊อป
ใช่ อืม อืม ณ
นะตอนนี้นะเออ
ตอนนี้ ณ ตอนนี้
คือเขากลับมาแล้วเราสองคนก็เลยแบบต้องมาต้องมาเลยต้องมาเลยกับวง
เราต้องมา react อะเพลงเนี้ยต้องมาเราต้องมา บีที
บี ทีเอส
เอ ส กับเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะวันนี้
เพลงใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Life Goes On ตั้งตารอมากเพราะว่าอะไรพี่สาวเพลงนี้ใครเป็น
Life Goes On ใช่
director คะพูดออกไป
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 มาเลยพร้อมไหมคะพี่สาว
กุ๊กกุ๊ก พร้อมมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยกับ บี ที เอส Life Goes On ตื่นเต้น
Life Goes On โอ้ย
Full screen
แค่เห็น teaser ก็ตื่นเต้นละ
จริงเวลาเห็นอีเมลเนี้ย
เออ เม็ดทราย ชอบกูจะอะไรกัน
ใช่ น้องวี
พี่
พี่เป็นไรอ่ะเป็นผู้ชายแบบชิลๆหรอเป็นหนุ่มโซลหรอหนุ่มโซล
ขับรถอยู่ขับรถอยู่
แต่ข้างหลังคือจำได้เลย คือเป็น feel แบบว่าอะไรอ่ะ
แก้มอ้วนเลย
เป็น feel กักตัวอยู่บ้าน
อ้วนเลย
กักตัวอยู่บ้านอ่ะเหม่อมองหน้าต่างหน่อย
แต่ชุดโล ตุ้มหมูด
หล่อมากเว้ย
คือเป็นแบบเป็นชีวิตประจำวันปกติทั่วไปอะเหรอ
แต่คือหน้าแปรงฟันแปรงฟันแต่หนูใส่ซื้อกุชชี่อยู่บ้านนอนนะงงงงนิดนึง
เป็นแบบชีวิตธรรมดา
งงนิดนึง
ทักทายกันก่อนตื่นมาทักทายกัน
อุ้ย
นี่ใครเนี่ย พี่ Jin หรือเปล่า
ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยพี่ RM น่ารักมาก
ไม่ใช่ว่ะ พีอาร์เอ็ม พี อาร์เอ็ม
feel อะไรอ่ะแบบรับแดดยามเช้าเหรอ
ออกมาแล้วแต่ยามเช้าเราจะไปขี่จักรยาน
เขาดูเป็นความแบบคิดถึงความหลังปะ
แต่จักรยานไม่ค่อยได้ขี่ไงเห็นว่ามันมีฝุ่น
ไม่มัน feel แบบคิดถึงโอ้ยนี่ไงมารวมตัวกันเพื่อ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 นรวมตัวกันอยู่บ้าน
เล่นเกมอยู่
เป็นอะไรเป็นอะไร
เล่นเกมเล่นเกมเพื่อนขับด้วย
อ๋อเล่นเกม
นี่อะไรอ่ะ
เป็น feel เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านด้วยกัน
พิซซ่าก็มาส่งไง คือเหมือนเป็น feel อะไรอ่ะแบบ
เหมือนเป็นแบบย้อนย้อนวัยป่ะคิดถึงเพื่อนเพื่อนป่ะ
feel ชีวิตประจำวันแบบคนธรรมดาชีวิตธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอที่แบบอยากจะมีแบบขับรถเล่นไปเที่ยวอืม
อันนี้เหมือนแบบขับรถไปหาเพื่อนๆอ่ะ ไม่ในที่ว่ามีมันมีวายความเป็นแบบความหลังอ่ะ
เหรอ เหรอ
นี่มันดูดิเห็นป่ะ
นี่ไงขับรถขับรถให้เพื่อนบ้าง
ไม่มันเป็นจริงเหรอ
ไม่คันเดียวกันไง
ไม่เดี๋ยวว่ามันเป็นไอ้นี่เว้ยเหมือนคิดถึงว่าสมัยก่อนที่เราขับรถไปด้วยกันปะเนี่ยเพราะว่าอันนี้พี่แพรเขาอยู่อยู่คนเดียว
เขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขาอยู่กับเพื่อนเขาเป็นคนเขาไม่คนขับ
เขาอยู่คนเดียว จริงเหรอ อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะจริงเห็นไหม
แล้ว feel อะไรอ่ะ เนี่ยนี่ยึดรำลึกความหลังอยู่
ใช่มันเป็น feel แบบรำลึกความหลังอุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
หรือว่าสิ่งที่เขาดูคือรำลึกความหลัง ทุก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 
คือมันมีความแบบหล่อแบบวินเทจ
ใช่แล้วมันมีความเรียวเป็นความแบบเป็นความแบบว่า
มันมีความแบบ เออน่ารักอุ้ยนี่น่ารักนี่คือว้ายแคมไฟ
คือมัน
แคมไฟน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย
คืออะไรอ่ะทำไมอยู่ดีฟังแล้วมันรู้สึกเศร้าๆไงไม่รู้อ่ะมันรู้สึกแบบ
เฮ้ย ไม่โอ้ยพี่ก้าพี่ก้า เออ ชอบเขาแรปมากอ่ะเขาแรปแบบ
อยู่ดีก็จะร้องไห้ไปเลยไม่รู้
ใช่คือเดซี่บอกไว้มันมีความแบบ
เมื่อกี้
รำลึกความหลังอ่ะนี่อยากรู้เนื้อเพลงว่าแปลว่าอะไรอ่ะ พี่โฮปหน่อยโฮบี้โฮบี้อ้า น่ารักครับ เฮ้ยมันมันมันแอบเศร้าอ่ะทำไมวะ
มันยังไงไม่รู้
เนี่ยเห็นไหมพี่แฮกเขาขับรถคนเดียวเว้ยจริงๆเดี๋ยวคอยดูมันให้ความเห็นมันให้ความเหมือนแบบหวนคิดถึงอ่ะ
ไม่ได้ขับคนเดียว เหรอ อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่เลยว่ามันเมื่อกี้มันเป็นเหมือนภาพความหลังมันเหมือน flashback อ่ะเขาคือ เนี่ยพี่ Jin ทำไมพี่ Jin ดูเศร้าจังอ่ะ
มัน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 จะโชกอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาดูเศร้าอ่ะ
อืม เขาจะร้องไห้เหรอ อะไรอ่ะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นแล้วคือนี้มันคือมาชีวิตที่เป็น
โอ้ยมัน โอ้ยมัน
บี ที เอส แล้วไง
มัน touch มากอ่ะ
นี่คือชีวิตที่เป็น บี ที เอส แล้วไงถูกปะ
เออใช่
ไม่ใช่ปะ
แล้วเขาอยู่แบบใน stage แบบเฮ้ย พี่สาว
พูดไม่ออกเลยอ่ะ จะร้องไห้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขนลุกว่ะ โหเฮ้ยไม่แต่อันเนี้ยคือลุคเขาดูเปลี่ยนจากเมื่อกี้มากเลยนะ
ก็คืออันเนี้ยคือเป็น บี ที เอสอ่ะ
คือตอนที่แบบโด่งดังขึ้นมาแล้วเงี้ยหรอ
ใช่
คุยพี่แท
ไม่หรือหรือมีอีกแบบนึง
พี่แทหนูยังไงคะโอ้โหยังไงเอ่ยโอ้โหยังไงเอ่ย
อืม อืมความหล่อเมื่อกี้น้ำตาไหลย้อนกลับเลย โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแบบ
แบบ ถ่ายทีละคนเหรอนี่คือท่อนออคิวท่อนออคิว
ใช่ใช่เขา close up ทีละคน โอ้โห คุณพี่แทผมตรงนี้ได้มากได้มากครับโอ้
แบบกระปิดกระปอยตรงเนี้ย จะร้องไห้จริงนะเนี่ย
นี่คือเอาจริงนะคือไม่ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะแบบ
เออ
ขนาดเนี้ย
ไม่รู้เลยเรา เพราะเพราะเราไม่อยากเราไม่อยาก
<laughs> ไม่ได้เตรียมใจ
spoil เราไม่อยากถูก spoil มาก่อน
ฉันบอกว่าฉันเตรียมตัวมากี้ <laughs> เฮ้ยฉันงง
คุณจะงงไหมวันนี้ไม่ใช่หนังไม่ใช่หนังหน้ารถเลยดูเรา
โอ้ยฉันงงมาก ก็คือแบบ
เราเงียบมากเลยอ่ะ
ฉันแบบเฮ้ยมันแบบมันซึ้งเว้ยไม่มีความรู้เรื่องภาษาเกาหลีนะแต่แค่ฟังอ่ะ คือเราสัมผัสได้ถึงความ touching ของเพลงอ่ะนี่คือคือไม่รู้เนื้อเพลงนะแต่ฟังรู้สึกแบบ
ด้วย
มันทำให้เราคิดถึงใครสักคนปะ
ด้วยเนื้อเพลงด้วยภาพด้วยปะ
เรามันจะมาด้วยเนื้อเพลงเราไม่รู้ภาษาเกาหล
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบีบด้วยทำนองอ่ะด้วยแบบ
อ่า
ด้วยวายของเพลงอ่ะเมโลดี้อ่ะเออ
เมโลดี้ ไม่คือ คือเดซี่รู้สึกว่าฟังแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังแบบหวนคิดถึงอะไรบางอย่างอ่ะ
อืม
นี่ขนาดคือฟังไม่ออกนะแต่คือมันรู้สึกได้เลยอ่ะ
ไม่พี่สาวเข้าใจแล้วมันคืออย่างนี้
คือยังไง
มันคือเหมือนชีวิตที่เขาอยากมีชีวิตธรรมดา
อืม จริงเหรอ
คือไม่ก็คือเขาขาดความเป็นวัยหนุ่มไปนะ
หมายถึงว่าชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปจริงๆอะเขาขาด แล้วเมื่อกี้มันเหมือนเป็นชีวิตที่ หรือเปล่าที่แบบ
อืมอืมอืมอาจจะเป็นไปได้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 
ชีวิตแบบอ่ะนั่งเล่นเกมกับเพื่อนกินพิซซ่าสั่งจักรยานที่เป็นฝุ่นที่ไม่ได้ไปเพราะไม่มีเวลาไงเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบดังมากอะเป็นแบบเป็น
อ่า อืมอืม
บี ที เอสอะนึกออกปะ
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่าคือเดย์อะรู้สึก ว่า
Life goes on
มันอาจจะเป็นเรื่องนี้มาเหมือนแบบสมัยก่อนตอนที่เขาแบบยังอาจจะเป็นแค่แบบ
อืม
trainee
อาจจะเป็นแบบที่เป็นแบบเด็กทั่วไปอ่ะเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนู่นนั่นนี่แต่เหมือนตอนนี้มันเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งอ่ะแล้วเหมือนวันนี้เขามาเล่าว่าเฮ้ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นยังไงแล้วเขาก็เหมือนคิดถึง
อืม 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 อืม
moment ช่วงเวลานั้นอ่ะ
อืมมันมันมีช่วงเวลาที่เหมือนแบบเป็นภาพเป็น grain แตกๆนิดนึงอะ
อืมอืม
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยมันมันกินใจว่ะ
ยังไงอะเราเราต้องดู spoil ที่ไหน
หลังจากที่เราดู MV แล้วรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันซึ้งมากแล้วมันดูแบบมันดูมี
อืม
meaning มาก
อืม
เราก็เลยไปหาว่าเฮ้ยเพลงนี้มันแปลว่าอะไร MV นี้มันสื่อถึงอะไรก็คือที่เราพูดมาเมื่อกี้ก็คือผิดหมดเลยแต่ว่าไม่มันมีความ
ไม่มีความถูกมีความถูก
เออมันใกล้เคียงกันเพราะว่าอย่างที่ซีบอกว่ามันเออเมื่อกี้ไปอ่านมาเขาบอกเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แต่งมาในช่วงแบบโควิด
เรายังถูกบางจุด สถานการณ์โควิด
ใช่ที่ทำให้แบบเหมือนทุกคนแบบแยกแยกจะไปกลุ่มคนละคนละทิศคนละทาง
เออ มันก็หินนะเพราะว่าเพราะว่าพี่แทแทอะตอนที่เขาขับรถอะก็ใส่หน้ากากไง
อ๋อ
เราคิดไม่ถึง
เราคิดไม่ถึงโอ้
<laughs> ถูกปะ
โหจริงจริง
ถูกปะ
จริงจริงมัน
หรือ หรือตอนที่อยู่บนเวทีอะก็คือไม่มีคนไง ในฮอลก็แบบ
ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันคิดว่าเฮ้ยมันซึ้งๆอ๋อไม่ใช่เป็นไอ้นี่ไงออนไลน์
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อเนซี่ว่าสิ่งที่เขาจะสื่ออะและสิ่งที่เรารู้ที่เราดูแล้วเราสัมผัสได้อะ
อืม อืม
ก็มันก็เป็นแนวนั้นนะมันคือแบบ
อืม
เวลาที่เราตอนช่วงโควิดที่เราแบบอยู่กันคนละที่อะไรเงี้ยเราก็คิดถึงกันไงนึกออกปะคือมันก็ฟังมันให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบคิดถึงคนที่เรารักอะ
อืม ใช่อืม แล้วก็อาจจะเป็นรีบแบบพอโควิดปุ๊บมันว่างไงหมายถึงว่า
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็เลยกลับมาคิดถึงแบบอ่ะจักรยานที่ไม่เคยขี่เกมที่ไม่เคยได้เล่นหรือช่วงเวลาสนุกที่มันแบบตอนที่เขางานยุ่งมากอาจจะไม่มีเวลามาทำอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อ่นๆอ่ะแบบหมายถึงว่า
อ่า อ่าอยู่กับเพื่อนเพื่อน ใช อ่าอ่าอ่า
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าอ่าแต่เราก็ยังได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนเรานะได้เล่นเกมกินพิซซ่าในสิ่งที่ถ้าไม่มีโควิดเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็นแบบ
เอออืม เนซี่ว่า
positive ไว้
เนซี่ว่ามันเขาเรียกว่าคอหลักของมันคือเรื่องความคิดถึงแหละอย่างเมื่อกี้อ่ะเขาก็คิดถึง
อืม อืม
member แล้วมีคิดถึงแฟนๆคิดถึงอาร์มี่ที่แบบมีแบบมีซีนคอนเสิร์ตที่ใส่แทรกมาเฮ้ยมันมี
อืมอืมอืม อืม
meaning ว่ะโอ้โหขนลุกนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมใจมาสำหรับไม่ได้เตรียมใจสำหรับอารมณ์นี้เลยอ่ะ
มันไม่ได้ จริงจริง
คือเรามาแบบเรากลับมาตลกเมื่อกี้เต็มที่มากวันนี้
ยอมใจอ่ะ
<laughs> มันลึกซึ้งมากเลยเนาะ
มันยอมยอมใจแบบบางทันอ่ะ
ไม่แต่มันแบบมันน้อยแต่มากจริงๆอ่ะนึกออกป่ะมันแบบ
อืม
มันน้อยแต่มากนี่คือเรื่องจริงนะพอมันเป็นบังทันคือทุกอย่างมันแบบ
จริง
ไม่ต้องเยอะอ่ะเออ
จริง เราได้รู้สึกว่าพอเป็นแบบเป็นบังทันอ่ะสิ่งที่เขาทำเหมือนเขาแบบเขาคิดมาแล้วอ่ะเขาตั้งเขาตั้งใจมาแล้วว่าแบบเอออย่างอย่างเรื่องนี้เขาตั้งใจจะแบบแต่งเพลงทำเพลงแบบกับเรื่องเรื่องความคิดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือเหมือนเขาพยายามรู้ว่าตอนเนี้อาร์มี่หรือสถานการณ์โลกตอนเนี้ยเป็นยังไงแล้ว
อืมอืม
ด้วยความที่อ่ะเขาทำเขาเป็นนักดนตรีเป็น artist ก็อยากจะทำออกมา
อืม
heal คนเพื่อให้แบบ
เออ
ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้
แต่ว่าอะไรต่อให้เพลงมันจะมาซึ้งมันจะมาแบบเรียกน้ำตาขนาดไหน แต่ว่าอะไร
ตามตามธรรมเนียม
รายการเรามันโฟกัสเรื่องผู้ชายอยู่แล้ว
<laughs>
MV เนี้ย
อืม
เอ็ม วี พี ที่ทำให้เราแบบใจสั่นไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
ฉันรักเขาคือใครสำหรับพี่สาวคือใครคะ
พี่เทเทค่ะ
ยังไง
คือไม่รู้ดิพี่สาวว่ามัน impact ตั้งแต่ตอนที่เขาถอดหน้ากากออกมาคือ
อืม มาคือแบบเปิด MV มาแล้วถอดมา
พี่สาวรู้สึกว่า MV เนี่ยพี่เทแทแบบ
เขาเรียกว่าเป็นอะไร
สายตาหรืออารมณ์อ่ะคือเขาน้อยมากเลยนะหมายถึงแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
ขับรถ <laughs> แล้วก็มองร้องเพลงแต่แบบมันรู้สึกหมดเลยว่าว่ามันคืออะไรเลยอย่างเงี้ยอืมจะร้องไห้อ่ะอืม
แล้วแล้วผมที่เขาทำตอนจบนั้นมันดีมากเลยนะ
ผมกระปอยจิ๋วผมก็เรียกว่าผมกระปอยจิ๋ว
โอ้โห damage มันแรงมาก
กระปอยจิ๋วกระปอยจิ๋ว
แต่ดีจริง แต่ดีจริง
อืมน้องสาวเป็นยังไงคะ
สำหรับน้องสาวนะ ยากจริง
ใช่
แต่ว่าสำหรับ MV นี้นะคนที่ให้เลยอ่ะ
อืม
พี่ Jin
โอ้ช็อตนั้นใช่ไหม
โอ้โห
ช็อตที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มองแล้วก็เหมือนจะร้องไห้
ไม่คือเขาแบบ เฮ้ยมันคือเขาถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีมากอ่ะขนาดเราที่แบบ
เออเออเออ อืมอืม
เราไม่ได้แบบรู้ภาษา
เหมือนเขาเป็นคนส่งให้เราอารมณ์ peak เนอะคือเราอะ
เขาเขาส่งอารมณ์มาก
เราอะเซนแบบจะร้องไห้ตอนนั้นพอพอช็อตพี่
ใช่ ใช่
Jin อืมเฮ้ยต้องอืม
ใช่ คือตอนที่แบบตอนตอนช่วงที่มันเป็นแบบ
อืม
transition ที่เป็นแบบ
อืม
เป็นหน้าเขาแล้วเป็นแบบ
อืม
เป็นกล้องซูมเข้ามาแล้วเป็นแบบเขาแววตาแล้วแล้วเปลี่ยนไปเป็นฉากฝรั่งเศสอ่ะ
อืม อืม
โอ้โห อันนั้นคือแบบ
ใช่ใช่
ไม่ไหวแล้วว่า
มันเหมือนพอเหมือนเรากำลังจะมาละแล้วพอพี่
โอ้โห
Jin มาเราก็มาเลยอะแบบ
ต้องให้จริงๆเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมาก
อืม
แล้วเขาแบบ carry เพลงเนี้ยทำให้แบบทำให้เพลงที่มันแบบมีความหมายอยู่แล้วอ่ะมันยิ่งแบบ meaningful เข้าไปอีกอ่ะโอ้โห
อืม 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 อืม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 เห็นด้วยเห็นด้วย
ต้องให้จริงๆต้องให้จริง
อืมแต่ว่าอันเนี้ยคือเรื่องยากจริงๆเพราะทั้งเจ็ดคนน่ะก็เสือเรามาได้ดีหมดเลยนะแต่ว่าเราต้องเลือกเพราะว่าเป็นธรรมเนียมหนังหน้ารถ
อืมจริง จริงจริงอย่าง
อืม
BTS อะคือตอนนี้คือแบบเขาเป็นอีกขั้นของความเป็นศิลปินไปแล้วอะเขาเขาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจแล้วอะสำหรับบี
ใช่ ใช่ อืมใช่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 
ที เอส นะเออ คือแบบสิ่งที่เขาทำมันแบบ มันมีความหมายกับแฟนๆ และมีความหมายต่อแบบคนทั่วไปด้วยอะ
meaningful มาก ใช่ใช่
โห บี ทีเอส
ยอมเลยอะภูมิใจเนอะเราเป็นอาร์มี่อะ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
อืม
คนนี้คือจากกันไปแบบอิ่มเอิบ อิ่มเอิบและอบอุ่นใจมาก
เออ เออ
มาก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 
จริงๆจริงๆและสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเราสองคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อื ม แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า
ใช่
แล้วมาลุ้นกันว่าเราจะกลับมากรีดแล้วก็หวีดใครอีก
แน่นอน
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะไปดูอีกรอบไปดูต่ออีกรอบไปดูต่ออีกรอบ